อันนี้เป็นขนนะครับแต่ไม่คันอันนี้รับประกันจากแม่บ้านเพราะเขาตัดหน่อออกไปเขาบอกไม่คันนะครับอ่าเดี๋ยวต้องมาลองพิสูจน์กันในระยะยาวๆนะครับนุ่มๆมันก็ติดอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันเป็นตัวกำมะหยี่ที่ติดออกมา ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมเขาเรียกว่าตื่นเต้นมากลองดูดิครับนี่หน่อไม้โคตรของความใหญ่เลยยักษ์เลยนี่ ดูดินี่ เก้านิ้วแล้วเนี่ย ดูดิโอ้โหใหญ่มากเนี่ยอันนี้ยังไม่บอกว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับลองดูสิครับเนี่ย พันธุ์อะไรเอ่ยโอ้โหจำนวนก็เยอะแล้วดูมันออกทีนี่น่าตกใจนะเนี่ย น่าตกใจมากลองลองนับอีกทักทีไหมเริ่มจากข้างในนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดนะนะ แปด โอ้เยอะจริงๆเก้า เอาแล้วนะนี่นี่ขึ้นนี่สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่โอ้อันนี้หน่อห่างมาก ห่างมากนี่ สิบห้าทำไมห่างขนาดนี้สิบห้า สิบห้าแล้วนะ นี่ข้างในนี่อันนึงนี่ดูไปไปเรื่อยตรงมุมนี้คุณสิบหกนี่ตรงแห้งๆสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบเก้านะนี่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโอ้โหสวยจริงๆ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะ สามสิบ สามเอ็ดอันนั้นนับไปแล้วเนาะสามสิบเอ็ดหน่ออันนี้เพิ่งตัดไปนะครับสามสิบเอ็ดหน่อ โคตรของความดกเลยแล้วใหญ่มากอันนี้คือไผ่อะไรเอ่ยไผ่เฉียงรุนครับหรือว่าเบอร์บางคนบอกอันนี้มันตรงหม้ออ่ะก็ใช่ตรงหม้อก็ได้ แต่ทีนี้ตัวนี้เขาบอกเป็นตรงหม้อที่ไม่คันนะครับ เป็นตรงหม้อที่ลักษณะพิเศษคือไม่คัน กอแม่มันเนี่ยอยู่อุทยานแห่งชาติคลองพนมสุราษฎร์นะครับแต่เราไปได้มาเนี่ยเราไม่ได้มาจากอุทยานนะครับอันนี้ได้มาจากรุ่นพี่เนี่ยกอเนี้ยสิบปีแล้ว นะครับสิบปีแล้วเราดูลำอลังการเลยตอนนี้ก็ไซส์นี้ก็ประมาณเจ็ดนิ้วอะ เจ็ดนิ้วอะหกนิ้วเจ็ดนิ้วแล้วเลย นะ เรากำลังเร่งจำนวนอยู่ตอนนี้เราไปได้มาจากของลุงอ่าเขาเรียกว่าหมอสิทธิ์นะก็ได้มาแล้วก็มาเร่งจำนวนมันอยู่ ผมว่าถ้าเกิดทำหน่อนอกฤดูก็เข้าท่านะ แต่ว่าตัวนี้ก็มันจะเท่าที่เราดูนะถ้าเป็น ตัว กิ่งเล็กๆอ่ะมันมันก็มีหน่อนะแต่ใหญ่ๆอย่างนี้น่าจะไม่ออกหน่อหรอก จังหวะถ้าเกิดนอกฤดูนะ ต้องกิ่งเล็กๆให้มันกำลัง active อ่ะ กำลังที่จะฟิตอยู่มันจะออกแต่ถ้าเกิดแก่ๆอย่างนี้ไม่น่าออกอันนี้เฉพาะหน่อไม้ปีนะครับนี่ โอ้โหใหญ่จริงๆตกใจเลยเนี่ยคือเรามาเห็นแล้วก็เอ้า ทำไมไม่ได้มาดูนานเนี่ยคำว่านานนี่ประมาณไม่เกินสิบห้าวันเนี่ยแป๊บเดียวมันเริ่มเลยครับ นะ อันนี้เราก็ไปฟังจากหมอสิทธิ์มาเขาดองเนี่ยว่าโลละสามสิบดองแล้วอะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะมันได้ฝนดีมั้งนะโอ้โหดูใหญ่จริงๆยังเขาเรียกแล้วมันขึ้นนี่นะนี่ไม่ได้ทำเขาเรียกว่าโฟโต้ช็อปนะ <laughs> ดูดิมันซ้อนมาเป็นแบบ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไม่ได้แต่งด้วยนะ อันนี้เป็นขนนะครับแต่ไม่คันอันนี้รับประกันจากแม่บ้านเพราะเขาตัดหน่อออกไปเขาบอกไม่คันนะครับ อ่าเดี๋ยวต้องมาลองพิสูจน์กันในระยะยาวๆนะครับเออนี่ดูดิเออมันเป็นนุ่มๆนุ่มๆมันก็ติดอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันเป็นตัวกำมะหยี่ที่ติดออกมาเออนี่นะมันเป็นกำมะหยี่นะครับแม่ถ้าไปลองพิสูจน์กัน กอเราโน้นก็มีนี่ นี่กำมะหยี่นะครับ เออมันก็เป็นไผ่ตรงพันหนึ่งแหละ แต่ว่าโอ้โห ปีนี้นี่ลำจังหนับเลยใหญ่ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องตัดไอ้พวกที่เขาเรียกว่าขึ้นกลางเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ควรเอาไว้นะแต่ว่ามันก็ขึ้นไปแล้ว อ้าวโอเคนะครับอันนี้ก็ลุงกลมให้มาตื่นเต้นกับไผ่เขาเรียกว่าไผ่เฉียงรุนครับขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ